นางเคยไม่อาบน้ำนะคุณผู้ชม25 วัน
เพราะว่านับไงนับก็เลยรู้ว่า
ทำไมอะตุย
ทำไมนางไม่ชอบกลัวน้ำหรือไง
25 วัน คือมันเป็นปมตอนเด็กๆแม่ตอนแรกลูกแห้งอยู่ ตัวลูกอะแห้งอยู่ แล้วแม่ให้ลูกไปอาบน้ำอะ
เปียกเราก็เปียก
แล้วลูกก็ตัวเปียกอะ
อ่ะ
แล้วลูกก็ใส่ชุดแล้วแม่ก็มาตีลูกอะตอนแรกลูกตัวแห้งอยู่
ก็โดนตีอีก
เขาเลยบอกว่าฉันขอสาบการอาบน้ำที่ทำให้เด็กตัวแห้งแล้วไปเปียกเลยดันต้องกลับมาแห้งทำไม
เออ
ฉันเมาส์เธอดีกว่าสมัยก่อนนะตอนที่รู้จักกันนะตัวมันเหม็นมากพี่
ทำไมอ่ะ
พี่โน้ตทันป่ะตอนกินเที่ยวกับนางอะ
คือมันไม่ได้สังเกตอะแต่ว่า
นางไม่ชอบอาบน้ำพี่
ใช่รู้ว่าเรื่องไม่ชอบอาบน้ำมีอยู่พักหนึ่งเป็น
เดี๋ยวก่อนนะไอตอนที่เจอเราเนี่ยเขาประมาณแค่อาทิตย์เดียวแต่ไปสืบประวัตินางนางเคยไม่อาบน้ำนะคุณผู้ชม25 วัน
เพราะว่านับไงนับก็เลยรู้ว่า
ทำไมอะตุย
ทำไมนางไม่ชอบกลัวน้ำหรือไง
25 วัน คือมันเป็นปมตอนเด็กๆว่าเราอะตัวแห้งๆอยู่ดีๆนะคะแล้วแม่ก็จะแบบตุยไปอาบน้ำตุยไปอาบน้ำก็โอ๊ยเดี๋ยวก่อนได้ไหมอะกำลังเล่นติดพันหรืออะไรเงี้ยยังอีกก็ตีไงไม่ไปอาบน้ำก็ตีมันก็เป็นความทรงจำไม่ดีกับการอาบน้ำ
เลยไม่ชอบอาบน้ำ
แล้วพอเราอาบน้ำใช่ไหมคะตัวเราก็จะเปียกเดิมทีเราตัวแห้งเราก็ตัวเปียกเสร็จแล้วพอเราออกมาจากห้องน้ำเราก็ต้องรีบไปเล่นต่อเราก็ใส่เสื้อผ้าเลยนะคะแล้วแม่บอกนี่อะไร ตัวยังเปียกอยู่เลยแล้วมาใส่ชุดได้ยังไงใส่ชุดได้ยังไง
โดนตีอีกแล้ว
เสื้อผ้าก็เปียกก็เลยก็ตีอีกก็บอกว่าแม่ตอนแรกลูกแห้งอยู่
แม่ก็ตี
ตัวลูกอะแห้งอยู่ แล้วแม่ให้ลูกไปอาบน้ำอะ
เปียกเราก็เปียก
แล้วลูกก็ตัวเปียกอะ
อ่ะ
แล้วลูกก็ใส่ชุดแล้วแม่ก็มาตีลูกอะตอนแรกลูกตัวแห้งอยู่
ก็โดนตีอีก
เขาเลยบอกว่าฉันขอสาบการอาบน้ำที่ทำให้เด็กตัวแห้งแล้วไปเปียกเลยดันต้องกลับมาแห้งทำไม
เออ เออ
ก็เพราะว่าคำสาปนะพี่ตอนไปถ่ายละครกับพี่แจงอ่ะพี่แจงวราพันธ์อ่ะพี่แจงต้องเอากระดาษเปียกกับแป้งฝุ่นให้ตุ๋ยแล้วบอกว่าตุ๋ยอะเอาเข้าไปห้องน้ำทำความสะอาดรักแร้นะเพราะเหม็นมาก
เหม็น
เพราะว่าตอนต่อบทมันหลายคนน่ะแล้วก็
พี่แจงหงุยแล้วอะนะ
พี่แจง
ใช่ทำท่าทำทางแล้วก็พี่แจงก็ว่า เดี๋ยว อ่ะเสร็จแล้วเนาะฉากนี้ต่อเสร็จแล้วเนาะอ่ะ ตุยอ่ะเอาไปเข้าห้องน้ำนะ ทิชชู่เปียกเนี่ยเช็ดจักรแล้เนาะแล้วเอาแป้งอ่ะโรยโรยโรยตบตบตบไปสองข้างเลยนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาเข้าฉากไปอ่ะไป
แต่ตอนนี้สะอาดขึ้นแล้วเพราะว่า
แต่ตอนนี้
เขาไปนอนที่บ้านสะอาดจริงๆเขาก็เวลาเขาไปบ้านเขาจะนอนห้องเดียวกับน้องตี
อ่ะ
จะนอนเตียงกับตี
นอนที่บ้านอา
แล้วปรากฏว่านอนด้วยกันนะ มัน
เราเลือกสะอาดอาบน้ำแต่ตอนนี้อาบน้ำทุกวันเลยนะคะเพราะอาสาบานต่อหน้าพระเอาไว้ว่าลูกช้างจะขออาบน้ำทุกวัน
อ่า
ค่ะอย่างน้อยวันละ1 ครั้งดังนั้นอากลัวคำสาบานอาก็เลยอาบทุกวัน
ดีมาก
ไปนอนบ้านอาไก่อาก็อาบน้ำทุกวันไปฮอกไกโดอุณหภูมิติดลบอาก็
เขาก็อาบ
ก็อาบน้ำ
อาบน้ำทุกวันเพราะอาสาบานไว้
เปลี่ยนไปแล้ว
อ๋อ
ค่ะ